จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้ดูจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เป็นรับเป็นแค่พ่ออย่างเดียว
อะไรรับจบเหรอ
ผมเป็นเป็นลูกในท้องด้วย ไม่ได้ดูเบื้องหลังใช่ไหม
เก้า
พี่ก้องขอบคุณมากครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง feedback สุดเอาเริ่มมาค่ะ
โอ้โห
อีกสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับการเป็นรับเป็นพ่อ
เกินคาดมากๆเลยฮะต้องขออวดก่อนว่าต้องขออวดเลยนะฮะว่าพี่ๆน้องๆด้อมฟ้าเนี่ยพากันทะยานขึ้นไปแบบเทรนโลกอันดับหนึ่งเลย ก็ต้องขอขอบคุณด้อมฟ้าทุกๆคนแล้วแฟนๆละครแฟนๆนิยายทุกคนด้วยที่ช่วยกันแบบว่าพาละครของเราไปถึงเทรนอันดับหนึ่งของโลกเลย
อืม
ครับ
เขาดีใจ
แล้วก็เป็น new high แบบเรตติ้งด้วยฮะ
เออเป็นยังไงบ้างมันแบบเกินเกินจากเกินคาดไหม
ครับ มันเกินคาดมากๆครับ ก็คุยกันกับพี่ๆทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนเขาก็แบบดีใจกันแบบหายเหนื่อยฮะหายเหนื่อยมากๆฮะ
อืม คิดอะไรที่มันก้าวคิดว่าอะไรที่มันทัดใจทำให้เรารู้สึกว่าติดเทรนด์โลกแล้วเป็นแบบเป็นเป็นเรตติ้ง high ด้วย
ก็คงเป็นด้วยแบบว่าหลาย ๆ องค์ประกอบฮะอาจจะเป็นแบบเคมีของนักแสดงเอยเนื้อเรื่องเอยอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเดินไปแบบว่า smooth มากแล้วก็สนุกมากๆถูกใจแฟนๆละคร
อืมอืมหรือว่าเพราะว่าเขาดีใจกับการที่เราเป็นสุภาพบุรุษในการลุ้นว่าเป็นรับเป็นพ่อมันรู้สึกว่าโอ้ยเนี่ยแหละติดเทรนด์นี้
ครับ <laughs> แสดงว่าดูจริงฮะแสดงว่าดูจริง
พี่ก็อยากได้เป็นพ่อ
เขาก็ก็หลายคนก็แบบว่าชอบแล้วก็อินในบทสรุปที่แบบว่าหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แบบว่าเขาก็แบบว่ารับเป็นพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกใจแฟนๆหลายคนมากเหมือนกันนะก็ไปแอบไปส่องแบบความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คงคงเป็นส่วนนั้นด้วยฮะ
อืม อืม อืมมันดีใจไหมเพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราก็ลุ้นว่าเอ้ยมันจะยังไงมันจะยังไงหมายถึงเรตติ้งเนี่ยพอนะวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าเออมันดังจริงว่ะ
ครับผมก็ใจเย็นๆครับดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยซ้ำก็อยากให้แบบว่าเอาใจช่วยพวกเราดีกว่าฮะเอาใจช่วยไปกันอีกแบบว่ากลางเรื่องท้ายเรื่องอะไรเงี้ยก็ต้องมีบทพิสูจน์อีกเยอะเลยครับ
แต่พอสาม อี พี ที่เพิ่ง on air ไปมันก็พลิกไปอีกเรื่องหนึ่งเลยเพราะก่อนหน้านี้มันก็จะดูแบบต้มยำกุ้งเพราะอันนี้ก็เป็นดราม่าอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ ใช่ใช่ก็แบบบอกไปหลายครั้งแล้วครับว่ามีหลายอารมณ์มากๆละครของเรามีทั้งดราม่า comedy แล้วก็แบบหลากหลายอารมณ์มากๆครับเข้มข้นนะเข้มข้น
เออพอมันเรตติ้งดีอย่างนี้ได้คุยกับพีพียังไงบ้าง
ก็คุยกับน้องก็บอกว่าบางมันก็มีบางช่วงที่แบบว่าเรตติ้งมันแบบว่าขาดหายไปบ้างก็คุยกับน้องว่าอาทิตย์นี้แบบเรตติ้งน้อยมากเลยนะไม่เป็นไรครับไปไปด้วยกันครับก็คุยกับนักแสดงทุกคนนะบอกว่าจับมือไปด้วยกันครับพากันไป
อ่า พอเป็นไงบ้างพอตอนเรตติ้งมันขาดหายไปมันแบบ
เข้าไปคุยกับแฟน
แผ่วๆไหมหรือว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยต้องฮึดยังไงหรือว่าเรามีไม้ตาย
เรามีไม้ตายอยู่แล้วฮะก็อยากอยากฝากทุกแฟนๆละครทุกคนแบบว่าดูกันยาวๆครับผมละครของเราเนี่ยบอกเลยว่ายังเก็บไว้อีกหลายเม็ดเลยฮะ
อ่า อื
ใช่
เราเราได้ลงไปพูดคุยกับในชาวเอ็กที่เขาดันเราขึ้นเทรนด์โลกบ้าง
อืม เออ
ใช่ใช่ก็เข้าไปคุยมีแบบมี space ทุกสัปดาห์แล้วก็เข้าไปคุยแบบว่าดูความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็สนุกไปกับเขาเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมมากๆเลยครับก็คือแบบว่าการที่ดูละครของตัวเองไปด้วยแล้วก็แบบว่าเห็น
อ่า
ความคิดเห็นของแต่ละคนที่แบบว่าเขาตีความแบบละครของเราอะไรเงี้ยก็แบบสนุกมากๆฮะ
อืม ก้าวรู้สึกไงว่าเขาวิเคราะห์กันอย่างจริงจังมากเลยนะ
จริงจังมากจริงจังแบบบางทีแบบว่าเราเป็นนักแสดงเองเราตอนที่เราเล่นหรือเราอ่านบทเองเนี่ยเรายังตีความไม่ได้เท่าเขาอ่ะ
ไม่ได้คิดขนาดไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
ใช่ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นเขาเขาแบบว่าคิดกันหลายแบบหลายมุมมองมากแต่ก็แบบว่าสวิงกันตามอารมณ์ฮะตอนดูเสร็จอ่ะเขาก็บางคนก็แบบวิเคราะห์มาอีกแบบนึงอ่าสักแป๊บพอวิเคราะห์ไปเสร็จแล้วตื่นเช้ามาก็เอ๊ะเขาก็มีแบบเอ๊ะ
คิดใหม่เหรอ
เปลี่ยนใหม่
หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้เราก็แบบแอบยิ้มไปกับเขาฮะแต่ก็แบบว่าสนุกดีครับ
อืม
นั่งดูไปด้วยกับคนที่เขาวิเคราะห์มันจริงๆมันมีแบบคนที่วิเคราะห์ถูกแล้วก็แบบเออ
มันก็มีครับมันก็มี
มีคนเดาถูกไหม
มันก็มีทั้งเดาถูกแล้วก็แบบว่าคนแบบวิเคราะห์แบบสนุกสนานที่เขาแบบว่าเหมือนแบบพยายามดูแล้วก็ลุ้นไปกับเราอะไรวิเคราะห์แบบเชิงแบบลุ้นตามหรือว่าเอ๊ะหรือว่าสถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้บางคนก็แบบวิเคราะห์ออกมาเลยหรือว่าคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเราแอบดีใจมาที่เราหลอกเขาคนสำเร็จบางทีเขาวิเคราะห์ผิด
ครับ
แต่เราหลอกเขาสำเร็จ
มันมันมันก็สนุกดีฮะแต่มันก็เป็นมันเป็นการตีความบทละครด้วยฮะก็อยากให้มันออกมาได้แบบหลากหลายความคิดเห็นมากขึ้นแต่บางทีอะไรที่เราตั้งใจใส่ลงไปความคิดเห็นที่อยากให้ไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีอยู่แล้วครับ
อืม อืมพออย่างวิเคราะห์ด้านที่แบบว่าชมก็มีแต่ว่าด้านที่เขาแบบว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นตรงนี้ก้าวเปิดรับยังไงหรือตั้งรับมันยังไง
เปิดรับอยู่แล้วฮะก็อย่างที่หลายๆครั้งที่พี่คิงก็จะบอกไปว่าบางทีเราก็แบบพยายามให้มันเป็นแบบนี้ฮะแบบว่าเส้นเรื่องมันจะได้แบบไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบให้มันแบบว่าอยู่ในกรอบของแบบนิยาย
อืม
ใช่
แต่ในเรื่องนี้ผู้เขียนของเราก็ลงมาเล่นใน X เหมือนกัน
ครับใช่ฮะ
เขาก็แบบว่ามาช่วยกันแบบว่าบิวอินกันเต็มที่
ปั่นเออ
ทั้งผู้เขียนนักเขียนบทหรือพี่ๆทีมงานแบบหลายๆคนมากฮะลงมาแบบว่าช่วยกันแบบว่าแสดงความคิดเห็นให้แบบว่าทางแฟนๆนิยายเขาหรือแฟนๆละครเนี่ยครับผมเยอะมากฮะ
อืม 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 อ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยไหมเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ฮะผมบอกฝากเลยว่าจับตาดูบทบาทใหม่ของคุณสรุตให้ดีๆฮะ
อีกแล้วเหรอ
คุณสรุตเนี่ยยังแบบว่ายังมีบทพิสูจน์อีกเยอะมากแล้วเราก็จะได้เห็นคุณสรุตเนี่ย ในอีกอารมณ์หนึ่งเลยที่แบบว่าสลัดคราบหม่อมหลวงออกไป
อืม
ก้าวคาดหวังไหมว่าตอนจบอยากได้เรตติ้งเท่าไหร่
ฮะ
เพราะนี่มันก็มันยังไม่ถึงกลางเรื่องมันก็ไฮแล้วนะ
ก็ ไม่ขออะไรมากครับ ก็อาจจะแบบขอเป็น new high ทุกๆ อี พี ไปแบบว่าค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดก็ได้แบบอาจจะไม่ต้องแบบโดดสูงอะไรขนาดนี้ก็แบบว่าแค่นี้ก็เกินความคาดหมายมากๆแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่สนุกกับละครของเรา
อ่า อ่ามีฝากถึงรถทัวร์ไหมที่เขาด่าคุณสรุปว่าทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้น
ผมว่าเดี๋ยววนกลับมาแน่นอนครับวนกลับมาหาคุณสรุตแน่นอนครับ หลังๆก็ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นละครแบบว่าเห็นคนดูแบบว่าจอยไปกับบทบาท แล้วก็อินไปกับบทบาทของเรามันก็สนุกมากๆฮะเราก็สนุกตามเขาเราไม่ได้แบบว่าเป็นห่วงในตัวคุณสรุตเลย
อืมอ่ะโอเคฝากอ่ะ
ใช่ ครับ
ศุกร์เสาร์ที่นี้กี่โมงอะไรยังไง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูสดพร้อมกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทีมงานพรชีวันด้วยครับ ก็ใครที่ดูแล้วเนี่ย แบบอารมณ์ค้าง อยากเข้ามาพูดคุยด้วยกับเรา อยากเข้ามาแสดงความคิดเห็น อยากจะมาตีความบทด้วยกับเราเนี่ย หรืออยากจะบอกอะไรกับน้องๆนักแสดงทีมงานเนี่ย ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในเทรนครับผมใน X ครับผม ยินดีรับทุกความคิดเห็นเลยครับ สนุกทุกครั้งที่ได้คุยกันครับ ครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ